วัสดีครับผมซีช่อง SeaZair วันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าหรือพระสักยมุนีนะครับผมตัวแทนฝั่งเทพนั่นเองนะครับผมในเรื่อง Record of Ragnarok นะพระพุทธเจ้าเนี่ยตอนแรกนะครับเขาปรากฏมาในเขาปรากฏชื่อในเล่มหนึ่งเลยเป็นตัวแทนฝั่งเทพเลยผมก็คิดว่าเอ้ยพระพุทธเจ้านี่มันศาสดาของมนุษย์ศาสดาของศาสนาพุทธเลยนะ มันจะเป็นเข้าข้างฝั่งเทพเหรอนะครับเพราะท่านก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อนนะครับท่านคือมนุษย์ที่ตรัสรู้เหนือกว่าเทพนั่นเองนะครับผมแล้ว ผมก็งงเฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นได้ไงวะแล้วพอแบบรูปร่างหน้าตาท่านออกมาโคตรเท่พระองค์ทรงเฟี้ยวนะครับเพราะมีประวัติเออพระพุทธเจ้าออกมาแล้วแล้วก็ไปดูในในช่องผมได้นะพระองค์ทรงเฟี้ยวพระองค์ทรงเหล่ท่อพระองค์ทรงหล่อเท่นะครับผมอมลูกอมหวานๆน่ารักน่ารักไป นะครับแบบโคตรเท่นะครับ มันแยงกี้มากนะครับกอดแยงกี้นะครับผมอันนั้นมันเด็กเด็กใน บัดดี้ไฟหรือเปล่า <laughs> ก็วันนี้ก็จะมาทำพูดถึงนะครับพระพุทธเจ้าที่ปรากฏในมังงะทั้งหมดนะครับว่ามีตอนไหนบ้างนะครับและเขาได้ต่อสู้คู่ที่อะไรและคู่ฝั่งอะไรนั่นเองครับใครที่อ่านมังงะ แล้วก็ สามารถรับชมได้แต่ใครไม่อ่านมังงะผมบอกเลยว่าคลิปนี้ครับมีเนื้อหา spoil spoil แรงนะครับผมก็ ถ้าถ้าใครไม่อ่านให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันหรือไป หาอ่านในเว็บหรือไปซื้ออ่านเป็นรวมเล่มก็ได้นะครับคลิปนี้ก็แต่ก่อนที่จะไปคนที่ไม่ได้อ่านนะครับหรือไม่อยากฟัง spoil ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าๆผมจะเอาเนื้อหาที่แบบมันแบบมันแบบสาธารณะมันแบบไม่มีการ spoil มาให้ฟังแล้วกันถ้าผมหาได้นะครับก็ขออภัยเป็นอย่างสูงมากๆสำหรับคนที่ไม่ได้อ่านนะครับผมโอเคใครอ่านแล้วใครรู้เรื่องแล้วอยากฟังมาต่อก็สามารถ รับชมกันได้เลยนะครับผมโอเคมาพูดถึงเลยนะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยปรากฏมา ในเล่มที่แปดนะครับในเล่มไทยก็คือเป็นเล่มที่แปดคู่ของเป็นเริ่มคู่ของพระศิวะปะทะไรเดนนะครับผมก็เป็น นักสู้มวยตำนานไรเดนทาเมมอนนะปะทะกับพระศิวะเทพเจ้าสูงสุดแห่งอินเดียนั่นเองนะครับแบบเป็นคู่ที่ห้านั่นเองนะครับผมซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ถูกโลกิครับโลกินะครับได้ ตีตราว่าพระพุทธเจ้านี่แหละครับก็คือคนทรยศสองฝ่ายเทพเพราะท่านเนี่ยเป็นมนุษย์มาก่อนแล้วท่านเป็นครึ่งคนครึ่งเทพนะครับในเรื่องนี้จะให้พระพุทธเจ้าเป็นครึ่งคนครึ่งเทพนะเพราะว่าเป็นคนที่ตรัสรู้แบบจนแบบสูงสุดไปถึงขั้นเทพได้นะคนนับถืออะไรประมาณนี้ก็เลยเรียกว่าครึ่งคนครึ่งเทพนะครับเพราะว่ามันก็มีครึ่งคนครึ่งเทพอีกคนนึงก็คือในกรีกก็คือเฮอร์คิวลิสหรือเฮราเคสก็นักสู้ฝั่งเทพรอบที่สี่อันนั้นคืออยู่ฝั่งเทพไงโลกิเลยไม่ตีแต่แต่อันนี้อยู่ฝั่งมนุษย์นะครับ นี่อันนี้แบบเข้าข้างมนุษย์ส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยพุทธเจ้านะครับเขาเป็นคนแบบทางสายกลางไม่ฆ่าสัตว์นั่นเองนะก็ ไม่ไม่แบบไม่จอยกับศึกนี้อยู่แล้วนั่นเองทำให้โลกิแบบสงสัยและคิดว่าไอเนี่ยทรยศนั่นเอง โลกิกับพระพุทธเจ้านะครับผมได้มาแบบพูดแบบ พูดเถียงกันเลยอะครับโลกิแบบถามท่านทรยศใช่ไหมพระพุทธเจ้าโคตรตอบแบบเหล่ท่อมาก ถ้าฉันทรยศจะทำไมเหรอแต่ยังพูดไม่จบครับ สองสองคนได้แสดงจิตสังหารให้แก่กัน แต่ก็มีเจ็ดเทพเจ้าแห่งโชคลาภครับนำโดยบิชามองเทนนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภของญี่ปุ่นบิชามองเทนในชื่อไทยก็คือท้าวเวสสุวรรณนั่นเองเป็นเทพเจ้าแห่งยักษ์ที่แบบลงทัณฑ์พวกปีศาจพวกเอ่อสิ่งที่อยู่ในนรกอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นตำนานความเชื่อของไทยด้วยกันนะครับ อ่าเองนะฮะก็คิดว่าพระพุทธเจ้าแหละคือคนทรยศของฝ่ายเทพ ก็ทำให้เกิดเรื่องกันครับเป็นเก้า versus หนึ่งนั่นเองก็คือเทพโชคลาภกับโลกิเอ้ยไม่ใช่เก้าดิแปดแปด versus หนึ่งเองนะมันก็คือแปดก็หนึ่งแต่ตอนนั้นนะมีคนคนหนึ่งครับก็คือซาสกิโคจิโร่ครับตัวนี้มันก็ยังไม่ได้ทำประวัติก็ผมบอกแล้วก็ผมบอกคร่าวๆกันเป็นนักสู้ในรอบที่สามของมนุษย์แล้วก็เอิมเหล่ทองมากๆครับลุงแก เก่ามากๆนะ <laughs> เป็นนักดาบอัจฉริยะไอ้นักดาบแบบญี่ปุ่นแล้วก็ฉายาในเรื่องนี้คือผู้แพ้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนั่นเองนะแล้วก็ตัวแทนฝั่งมนุษย์อีกคนนึงครับก็คือ โอคิตะโซจิเป็นนักดาบอัจฉริยะหนุ่มนั่นเองนะแล้วก็คนที่ติดตามก็คือคนโดนั่นเองนะครับผมก็ได้เข้าร่วมและบอกว่าเทพกับมนุษย์ไม่ต่างกันเลยนะไอ้เรื่องหมาหมู่นะ ทำให้ซาสกิโคจิโร่ครับและโอคิตะโซจิและรวมถึงคนโดครับก็เลย ร่วมต่อสู้และอยู่ฝั่งเดียวกับพุทธเจ้า ศึกกำลังต่อสู้กันครับก็ยืดเยื้อกันหนึ่งในเทพเจ้าโชคลาภอิบิสึเป็นเทพเจ้าแห่งการประมงครับก็คืออยู่แถวโอซาก้าอะไรพวกนี้นะครับ <laughs> ก็ได้ยิงธนูมาเอ๊ะไม่ใช่ยิงธนูยิงปืนป้า แบบระยะจ่อๆเหมือนเราเล่นเกมไฟฟ้าแล้วเอาลูกซองยิงแล้วจ่อเข้าหัวอะไรเงี้ยต้องพระพุทธเจ้าต้องตายต้องล้มแน่นอนอะไรเงี้ยต้องบาดเจ็บสาหัสติดเกือบตายแน่นอนถ้าแบบโดนอย่างนั้นนะแต่พระพุทธเจ้ากลับหลบได้อย่างรวดเร็วไม่ถึงหนึ่งวินาทีครับ อิบิสุตกใจมากๆและพระพุทธเจ้านะครับก็บอกโอ้โหโชว์เทพมากๆเลยนะครับ โหดมากๆนะพระพุทธเจ้านะครับก็หลบได้อย่าง easy นะแล้วกับโลกิก็จะใช้เคียวครับในการต่อสู้กับพระพุทธเจ้าแต่ว่ามันโดนหยุดด้วยจิตสังหารอันรุนแรงของท่านพ่อทั้งสองคนนั่นคือโอดินและซุดเทพเจ้าสูงสุดแห่งกรีกและนอร์ทครับนั่นมันหยุดแล้วซุดก็เลยมาเตือนพระพุทธเจ้าว่าอย่ามีเรื่องมากเข้าใจไหม พระพุทธเจ้าก็บอกว่าคนที่สั่งฉันได้นะก็มีแค่สวรรค์และนรกเท่านั้นและคนที่และสวรรค์และนรกหรือฟ้าดินที่ฉันเอาเกยไปที่ฉันเอ่ยไปเมื่อกี้ก็คือตัวฉันคนเดียวเท่านั้น It's me ท่านี้ท่าเหมือนกับดีโอตอนที่มันชี้เลยฮะ ในโจโจ้นะครับภาคแรกเนาะก็นั่นแหละครับโชว์แบบสุดเท่ไปสุดนี่แบบเออเงียบเลยแล้วก็ได้จากไปนะทุกคนก็ได้ ศึกนั้นก็ไม่ไม่ได้ต่อสู้อะไรกันเลยนะครับไม่ได้ต่อสู้กันจริงจังเลยและมาตอนนี้ครับตอนที่พระพุทธเจ้านั้นนั่งเอ่มกินลูกอมแบบนอนท่าปรินิพพานนะครับอืมใต้ต้นสาระซึ่งเป็นต้นต้นไม้สำคัญในพระพุทธศาสนาสุดก็ได้มาขอร้องให้พระพุทธเจ้าลงแข่งรอบที่หกนะครับต่อจากรอบไรเดนและพระศิวะอ่ะรอบนั้นคือรู้ผลแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ spoil แล้วกันเดี๋ยวผมทำคลิปถ้ามีเวลาว่างนะครับแต่ประวัติของไรเดนและพระศิวะและผลการแข่งขันของแต่ละคู่นะครับผมในมหาศึกคนชนเทพ พระพุทธเจ้าก็ตอนแรกบอกว่าเฮ้ยถ้า ถ้าไม่ลงแล้วยังไงวะเอออะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าสุบอกว่าลงให้หน่อยพร้อมแผ่จิตสังหารอรุณแรงมากๆสูงเป็น God of Father นั่นเองนะแข่งกรีกนั่นเองนะครับพระพุทธเจ้าก็บอกเอ้ยสนุกแน่นอนลงแน่นอนเลยแต่พอมาถึงสนามครับ <laughs> อ่ะก่อนอื่นก่อนนะครับก็คือ จริงๆนะครับฝั่งเทพได้เปิดปรากฏก่อนเลยก็คือพระพุทธเจ้าได้เดินออกมาจากประตูฝั่งเทพทางฝั่งเทพเป็นดอกบัวทางพุทธศาสนาเป็นดอกบัวที่พระพุทธเจ้าเคย เอ่อเกิดในเอ่อที่มันอยู่ในพระพุทธศาสนาคือเป็นดอกบัวที่พระพุทธเจ้าตอนตอนพระพุทธเจ้าเดินตอนประสูตินั่นเองนะครับเกิดเป็นดอกบัวเจ็ดและ บอกว่าอะไรนะบอกว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของ ของของฉันแล้วแหละเออนั่นแหละนะครับผมมา มาครับฝั่งมนุษย์ได้ตกใจและบางคนก็ได้สวดมนต์ครับ ได้สวดมนต์ครับผมนั่นแหละครับ และคุณฮิววาคิลี่พี่คนโตครับก็ได้บอกว่าคนที่เจ้าสวดมนต์ให้นะคือเทพเจ้าที่เป็นคนที่เราต้องกำจัดหรือเป็นศัตรูของเรานั่นเองครับ แต่พระพุทธเจ้าครับได้ เดินนะครับข้ามฝั่งเทพไปถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งมนุษย์ครับแฮมดอลครับผู้เป็นเออคล้ายๆกับเออผู้ จัดแสดงแล้วก็เป็นผู้ตัดสินของสนามรบก็ได้บอกว่าท่าน ผิดฝั่งนะท่านนะฝั่งเทพมันอยู่ฝั่งนั้น พระพุทธเจ้าได้เอาแต่กระหอนของแฮนดอลเป็นที่เป็นเทพสัตตาที่สามารถเป่าให้ เห็นให้ได้ยินทั่วโลกทั่วทั่วสวรรค์เลยนั่นเองได้นะครับได้บอกว่าคถาคตจะต่อสู้เพื่อมนุษยชาติเอง เทพตกใจมากโดยเฉพาะซุสและโอดินและโลกิหรือคนต่างๆก็ได้ตกใจมากๆครับมนุษย์ก็ตกใจเช่นกันว่าอะไรครับอะไรครับท่านท่านเป็นพระพุทธเจ้านะแบบสูงสุดเลยนะท่านคือเทพเจ้าท่านไม่ได้มนุษย์มาต่อสู้ทำไม แฮมดาวก็บอกว่าท่านไม่ได้นะท่านต้องต่อสู้เพื่อเพื่อเทพเจ้าพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเทพองค์พระพุทธเจ้านะครับได้ บีบแตรกระหอนของแฮมดาวแตกเลยนะครับแล้วบอกว่าถ้าเทพองค์ไหน มันมาช่วยมนุษย์แล้วก็ เราจะช่วยเองนะเทพคนไหนมีเรื่องหรือหาเรื่องอะไรก็ตามเราจะฆ่ามันเองนะครับและพระพุทธเจ้านะครับที่เป็นฝั่งเทพก็ไปอยู่ฝั่งมนุษย์ก็เลยทำให้ ฝั่งเทพก็ต้องส่งตัวแทนก็คือบิชามงเทนนั่นเอง และบิชามงเทนก็มาพร้อมกับเทพโชคลาภครับ และจะกลายร่างเป็นเทพโชคร้ายเซโรฟุกุ ก็ไปศึกรอบที่หกครับ ระหว่างพระพุทธเจ้าฝั่งมนุษย์ปะทะเซโรฟุกุก็ประมาณนี้แล้วกัน ตอนนี้รอบที่หกยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะครับ ล่าสุดเลยละกันสำหรับคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และมายามากๆแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ